ลงไปไม่ได้น้องลงไปไม่ได้เอาตรงนี้แหละ เอาสวัสดีครับ พบกับจองลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับผมเนาะ เอาละครับ นี่ มีแต่ กว่าจะได้อึไอ้มู่ครับผมห่วงเล่น นู่นบนรถเดินตาม เล่นกัน ตัวนำ ปันน้องไม่ปักได้อึได้ชี้กับพวกกันแต่เล่น นี่ กว่าจะได้ก้าวออกหน้าไม้มู่ไม่ต้องห่วงครับ ส่วนดีๆลุงเดียจัดการเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับผมเนาะ ไปน้องไป นี่ปะหนังไม่ว่างนะครับผมนะพอดีน้องอุ๋งอิงแล้วก็ทีมงานรถตู้นะครับเดินทางมาถึงแล้วนะครับเช้านี้นะครับโดยปลอดภัย นะครับผมนะสวัสดีครับ ฝนฝนนะครับต่อย ขี่มาเรื่อยๆนะครับผมเนาะ ไม่ได้ขี่เร็วนะครับผมเนาะ ไม่ได้อึได้จี้ดี เอาไปเดินเดินเดินเร็ว เออไป ไปเดินเดินเดิน โอ๊ตเหรอโอ๊ตเหรอ ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ถึงแล้วไป นี่ พักเหนื่อยแป๊บ หมดแรง <laughs> มั่วหมดแรง อยู่ได้ครับเดินมาไกลดูกับห้าห้องน้ำกว่าจะได้เพราะอันเนี้ย ตั้งพอตั้งลูกกับปัน ชวนเล่นอย่างเดียว ไม่ได้เข้าห้องน้ำดี อ่าไปเดิน ไปไปเดินกลับบ้านไปไป เร็ว ไป เออ พ่นลงเม็ดรินรินน้อยๆนะครับผมเนาะ ไปเร็วไปเร็วเดี๋ยวรถมาไปเร็วรถมาเร็วเร็วเร็ว ไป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 บ้านไป เร็วเร็วเร็วเดินเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็วไปเดิน นี่นะครับตัวปันตัวปันน้องกันต่างเพครับผม ดู ไปเดินช้าๆลูกช้าๆช้าๆ ช้าๆอืมเออนั่ง พักเหนื่อยพักเหนื่อย เออไกลกับเดินมาไกล เอาไปเดิน ไป เดิน กว่าจะได้ห้าห้องน้ำ กว่าจะได้อึได้ชี่ครับผมปรำกันแต่ละเช้า ไม่ว่าลุงเดียหรือปานางครับผมกายมู่ ไม่เหมือนตัวอื่นตัวอื่นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บก็คือไส้เลยเสร็จซับ <laughs> ไอ้นี่โอ้ยต้องง่าทำเลต้องง่าโอ้ไล่สิ่งไล่อย่างครับ ในห่วงเล่นอีก เอาไปเดินมา ระวังรถนะ อ่า นี่ ก็มาถึงกันจากปักได้แล้วนะครับผมเนาะกับปักพ้นนะครับดังง่ายเมื่อยง่ายเหมื่อยนะครับผมเนาะ เดี๋ยวกินข้าวกินปลานะครับผม ปักพ้นนี่อากาศดีครับผมมีฝนรินๆน้อยๆนะครับตอนเช้า แต่ก็อากาศดี น่านอนปักพ้นเลยครับ เออพักเหนื่อยแป๊บพักเหนื่อยแป๊บพ่อก็เหนื่อยไปเจ็บมือเหมือนกัน น้องกระชากแต่ละทีโอ้โหกับแกนมือนี่ลุด หายเหนื่อยยัง ฮะ หายเหนื่อยยัง ฮะ หายเหนื่อยยัง หายเหนื่อยยัง นั่งแป๊บเออนั่งแป๊บ เออ อย่าว่าแต่มั่วกับลุงเดียกันเหนื่อยเดินไกลๆเออพักก่อน โอ้ยสุดยอด และดูตัวเต่านิดนะครับผมแต่เวลาก็กระชากโอ้โหกับนิ้วแก้นเมื่อนี้ลุดครับ บอลุงเดียนิ้วก้อยซนได้เลยครับวันก่อน อืมอืม ไปไป เอาเสร็จยัง ไป ชอบเลียครับผมติดลุงเดียกระตุกนะครับผมไม่ใช่ว่านั่นกันนะครับ เขาเลียดินเลียอะไรนะครับ เออ อืม อ่า หายเหนื่อยยัง นั่งแป๊บตัวอืม ไปไหนอีกอะ ไปไหนอีกอะ อ่ะ คนอื่นก็พักผ่อนกันหมดแล้วเหลือแต่น้องนี่แหละฮะ เอารถมาเร็วรถมารถมา รถมา รถมารถมา รถมาแป๊บ เออเห็นไหม รถเร็ว อ่า เอาไปไปพอแล้วไป อ่าเสร็จเรียบร้อยครับผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับสวัสดีครับผม